ปั๊บปั๊บปั๊บอ้าว <laughs> ปั๊บปั๊บปั๊บ สวัสดีครับวันนี้วันที่เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่นี่จังหวัดพิษณุโลกเริ่มหนาวแล้วนะที่พิษณุโลกมาเที่ยวพิษณุโลกไหม อากาศกำลังดีเลย วันนี้ก็จะมาประกอบแบตลิเธียมฟอสเฟตขนาดสองร้อยแปดสิบแอมป์ ตัวนี้ในระบบสี่สิบแปดโวลต์ก็จะให้กำลังไฟอยู่ที่ สิบสี่จุดสาม กิโลวัตต์เลยนะ เทียบกันไฟฟ้าคือสิบสี่หน่วย ใส่กล่องเหล็กตัวนี้ต้องมีล้อลากนะครับ ถ้าไม่มีล้อลากไม่ไหวหนักจริงๆเกือบร้อยโลอ่ะใครจะยกอ่ะ ทีนี้เราจะประกอบ Active Balance ด้วยแล้วก็ บี เอ็ม เอส ด้วยตัวนี้เป็น บี เอ็ม เอส สื่อสารนะสื่อสารมันคุยกันได้ไงไปไหนมา <laughs> กินข้าวยังอะไรประมาณนี้ แล้วก็ Active Balance ห้าแอมป์ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอ หน้าจอบอกแต่ละเซลล์ไงโดยที่เราไม่ต้องดูผ่านมือถือก็ได้หรือจะดูผ่านมือถือก็ได้ หรือจะดูผ่านกล้องก็ได้ เฉพาะกล่องอย่างเดียวนะกล่องใส่แบตนะ เก้าพันห้าร้อย เอาเรื่องนะราคาเฉพาะกล่องนะกล่องที่ลากลากไปไหนต่อไหนได้อะ ช่วงนี้จะขอเว้นไปก่อนนะเพราะว่า busbar ที่ให้มามันไม่ถึงเนี่ยเห็นไหม ต้องไปหา busbar ใหม่ เพราะว่ามันตัวนี้มันจะลัง เขาเรียกกันรับรับไม่ให้ไอ ชุดบน มากระแทกชุดล่างเพื่อเบาน้ำหนักถ้าไม่งั้นถ้าทับกันไปนะไอ้ข้างล่างบอกขี้แตกแน่เลย <laughs> ตัวนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันจะเป็นแนวแนวตั้งไงเวลาที่เราลากไป ชุดนี้มันสามารถที่จะตั้งได้ ผมก็จะลองประกอบแล้วก็มาทดลองใช้ดู บอกเลยนะเป็นมือใหม่เลยนะประกอบไอ้พวกนี้ผมก็ไม่ค่อยเป็นอ่ะเดี๋ยวต้องลองดูว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่ามันจะบึมบั่มหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งไปดูอีกหลายวันนะกว่าจะเสร็จอะ มาดูหน้าตา บี เอ็ม เอส นะตัวนี้จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบแอมป์ทับสามร้อยหมายถึงว่า peak peak ได้สามร้อยแอมป์จ่ายกระแสต่อเนื่องได้หนึ่งร้อยห้าสิบแอมป์แล้วก็มี balance ในตัวหนึ่งแอมป์แต่เราใส่ Active Balance เพิ่มเข้าไปก็จะเป็นทั้งหมดหกแอมป์ด้วยกันอันนี้ค่อนข้างยาวเลยนะแบบสื่อสาร ไม่เคยด้วยไม่รู้จะยังไงเลย ต้องงมดูว่ามันจะใช้งานได้ไหม ต่อไปก็จะเป็นล้อลากนะครับเนี่ย ติ้วติ้วติ้วหมุนได้ด้วยนะเฮ้ยล้อหมุนไม่ได้มันก็แปลก <laughs> เห็นไหมมันสายได้ด้วย สามารถเลื่อนเคลื่อนไอ้เลื่อนเลื่อน <laughs> เคลื่อนเคลื่อนไปไหนก็ได้นะครับถ้าเราลากไหวนะ แต่เวลาประกอบเสร็จอ่ะก็ต้องช่วยกันยกขึ้นนะครับไม่ไหวอ่ะผมก็ยกไม่ได้อยู่แล้วอันนี้ก็แบตมันลูกนึงนะเซลล์หนึ่งเนี่ยหนักประมาณห้ากิโลนะ ผมยกมาใส่ทีละลูกทีละลูกด้วยความพยายามสูงสุดไม่งั้นเดี๋ยวหลังจะหลุด เห็นข้างหลังไม่ต้องตกใจนะ มันอาจจะรกหน่อย ปกติก็นั่งทำงานอยู่บนโต๊ะใช่ไหม อันนี้มันไม่ได้ไง ใครจะยกไปวาง ยกวางทีละเซลล์ได้ แต่ยกลงไหวไหม <laughs> ต้องติดตามคลิปหน้านะครับ ว่าจะใช้งานได้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ ถ้าพังนี่ก็ หลายตังค์อะ บี เอ็ม เอส ตัวหนึ่งก็ สามพัน กว่า หน้าจอไอ้เนี้ย อันนี้ก็เล่นกันไป พันสอง อะ สั่งกว่าจะมาถึง Active Balance ก็อยู่ที่ พันสามร้อย โอ้ หลายตังค์อยู่ กล่อง เก้าพันห้าร้อย แบตเตอรี่อีก ผมว่าประมาณสัก สี่ห้าหมื่นจะอยู่ไหมเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปสรุปราคา ทำเสร็จแล้วเรียบร้อยว่างบใช้จ่ายอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมมาบอกอีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าตอนนี้ ต้องไปทำการ อนุกรมอนุกรมแล้วก็ต้องไปทำสายทำอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ โอเค ติดตามคลิปหน้า เดี๋ยวเจอกันโซลาร์เซลล์บ้านๆ ย.ยักษ์ใหญ่ สวัสดีครับ